มาถึงช่วงมันตรากูรูค่ะ สัปดาห์นี้มีเรื่องของความรัก สัปดาห์นี้เตือนหรือว่า
จริงๆมีทั้งสองแบบเลยอ่านะครับเพราะว่าในช่วงนี้นะครับดวงดาวมันก็เริ่มขยับปรับเปลี่ยนนะครับราศีหนึ่งที่อาจต้องฝากเตือนหน่อยนะครับจริงๆเขาเป็นราศีที่ดวงดีเรื่องอื่นนะครับแต่ว่าเรื่องความรักเนี่ยต้องระวังก็คือผู้ที่เกิดในราศีมีนนะครับจริงราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่ค่อนข้างจะปังมากทั้งเรื่องงานเรื่องเงินนะครับแต่ว่าพอเป็นในเรื่องของความรักเนี่ยช่วงนี้มันเป็นช่วงแห่งความติดขัดนะครับคือเรื่องเล็กอะไรที่แบบอาจจะพูดผิดหูกันนิดเดียวโอ้ยกลายเป็นประเด็นลุกลามใหญ่โตนะครับดังนั้นใครที่เกิดในราศีมีนนะครับคนที่มีคู่มีแฟนแล้วย้ำเป็นพิเศษว่าต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของคำพูดนะครับบางเรื่องเราก็ไม่ต้องพูดทุกอย่างที่เราคิดก็ได้นะครับหรือว่าในเรื่องของการสื่อสารนะครับบางอย่างตัวอักษรเนี่ยอาจจะอธิบายไม่ชัดเจนนะครับบางคนเนี่ยทะเลาะกันเพราะเพราะแชทหากัน
ความรักเบิกบาน อ๋อ อ่า
นะครับเห็นแต่เท็กซ์แต่ว่าไม่เห็นความรู้สึกนะครับดังนั้นคนเราบางทีมันก็ต้องเงยหน้ามาคุยกันบ้างนะครับดังนั้นใครที่เกิดราศีมีนเนี่ยก็ให้ดูแลในเรื่องของการรักษาความสัมพันธ์กันให้ดีๆนะครับส่วนอีกหนึ่งราศีเป็นข่าวดีครับก็คือราศีธนูนั่นเองนะครับราศีธนูนั้นนะครับเป็นข่าวดีในสองเรื่องเลยครับเรื่องแรกก็คือคนที่มีคู่แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าดวงคู่จะอุปถัมภ์นะครับแฟนคุณเนี่ยจะช่วยสนับสนุนเช่นอาจจะช่วยแบ่งเบาภาระในเรื่องของงานนะครับอาจจะช่วย
อ่า
เสี่ยงโชคหยิบลอตเตอรี่ให้
โอ
นะครั้บหรือว่าอาจจะช่วยเรียกว่าจัดการทำให้เกิดความก้าวหน้าในเรื่องของธุรกิจชีวิตส่วนตัวนะครับดังนั้นราศีธนูเนี่ยใครที่มีคู่แล้วให้มั่นใจหรือบางคนทำงานด้วยกันนะในแบบเป็นคู่กันแล้วก็ช่วยกันค้าขายอะไรเงี้ยแฟนของเราก็จะช่วยแบ่งเบาภาระหรือทำให้เกิดข่าวดีขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าใครที่ยังโสดอยู่ก็ต้องย้ำว่าคุณก็จะมีโอกาสได้สละโสดด้วยนะครับสำหรับราศีธนูนะครับและก็จะได้เจอคนที่ใช่หรือว่าคนที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความก้าวหน้าที่ดีตามมานะครับอ่าและแน่นอนนะครับนี่เราเข้าสู่ช่วงต้นเดือนแล้ว
ใช่ค่ะฤกษ์งามยามดีต้องเข้าแล้วค่ะของเดือนสิงหาคม
ครับในเดือนสิงหาคมนะครับผมคัดมาให้สามวันนะครับวันแรกคือวันที่เจ็ดสิงหาคมนะครับอันนี้จะเหมาะสำหรับเรื่องของการเจรจานะครับติดต่องานขอความช่วยเหลือหรือว่าออกรถใหม่ก็ได้นะครับอีกหนึ่งวันนะครับก็คือวันที่สิบสิงหาคมนะครับอันนี้จะเหมาะสำหรับในเรื่องของการเริ่มอะไรใหม่ๆนะครับเช่นขึ้นบ้านใหม่ลงเสาเอกนะครับหรือว่าออกรถคันใหม่เปิดร้านใหม่อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับส่วนฤกษ์สุดท้ายในเดือนนี้นะครับก็คือวันที่ยี่สิบนะครับสิงหาคมอันนี้ก็จะเหมาะเหมือนกันนะครับสำหรับการทำบุญนะครับการเปิดร้านนะครับการเริ่มธุรกิจใหม่การออกรถคันใหม่ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีประจำเดือนนี้ครับ